ล้มเนี่ย หมดแก้วเลยปะเนี่ย หมดแก้วเลย
หมวกมันคว่ำไปข้างหน้า
พี่ลงน้ำเลยดูนี่เนี่ย พี่ลงแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะ ผมตึ้งเลย พี่รอไม่รู้เทไปแล้ว ล้มเลย ตอนนี้นะครับ
เสียสูตรเพราะอะไรรู้ป่ะ
พี่ลงตู้มเลยเนี่ย
เสียสูตรเพราะแบบอย่างเงี้ยเลยอะ
ผมพี่ก็ลงเป็นอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย พี่ลงน้ำเลย อะไร ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับผม Buddy Love นะครับ เป็นไงครับผมโชว์เหนือครับ พี่เหนือกว่า พี่ลงน้ำเลยตู้ สนุกไหมครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
กลัวมันสั่นไม่ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยโอเคโอเคแต่พอ
โอ้ใช่ไหม